ทำสิ่งนี้ชีวิตจะมีแต่ขาขึ้น เวลาที่ทุกคนทำธุรกิจเคยสังเกตไหมคะว่าการโฟกัสเป็นสิ่งสำคัญมากนะคะ แล้วถ้าหากบางทีเราโฟกัสผิดจุดนะคะ ไม่ถูกต้อง มันจะทำให้เราเสียเวลามากเลยนะคะ เพราะฉะนั้นการโฟกัสธุรกิจนั้น เราต้องโฟกัสให้ถูกที่นะคะ แล้วก็ถูกเรื่องด้วย การโฟกัสมันจะทำให้ธุรกิจของเราเดินไปได้อย่างรวดเร็วค่ะ ในยุคของการที่ธุรกิจเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วนะคะ แน่นอนค่ะ ความสำเร็จการเรียนรู้จากคนสำเร็จนะคะ มันจะช่วยให้เราย่นย่อระยะทางได้ค่ะ แค่เราเอาตัวเราไปใกล้คนสำเร็จนะคะ ไปเรียนรู้กับคนสำเร็จนะคะ เชื่อไหมคะ คนสำเร็จหลายๆคนนะคะ เขาจะมี skill set และ mindset ที่ลักษณะเหมือนเหมือนกันเลยค่ะ เราจะเรียนรู้จากคนสำเร็จได้หลายๆคน แล้วคุณเราเอาข้อมูลนะคะ ไปศึกษาชีวิตของเขานะคะ มันจะข้อมูลในการดำเนินธุรกิจไม่แตกต่างกันเลยค่ะ ถ้าหากเรานะคะเข้าใจสิ่งนี้นะคะ แล้วเราก็ทำตามนะคะ ทำตามคนสำเร็จ ทำตามวิธีการ ทำตาม skill set และ mindset ของเขานะคะ เราก็เป็นอีกคนหนึ่งที่เข้าใกล้ความสำเร็จได้ง่ายค่ะ แน่นอนคะ ถึงแม้ว่าเราจะทำตามคนสำเร็จและคิดเหมือนคนสำเร็จ แต่สิ่งหนึ่งที่เราจะต้องมีก็คือเราต้องเชื่อมั่นตัวเองเองด้วยนะคะว่าเราเป็นคนที่เก่ง เราเป็นคนที่รวยได้ เราเป็นคนที่ทำอะไรก็สำเร็จ เราเป็นคนที่มีความสามารถนะคะ ทุกอย่างที่ในธุรกิจของเรา เราเชื่อมั่นตัวเองนะคะ ว่าเราจะสามารถนำพาธุรกิจของเราให้ไปเติบโตให้ประสบความสำเร็จได้ ให้คนที่เดินตามข้างหลังเรามามีชีวิตที่ดีขึ้นนะคะ อันนี้คือหนึ่งกำลังใจที่จะทำให้เรามีแรงผลักดันนะคะ ที่จะต่อสู้กับธุรกิจนะคะ ต่อสู้กับปัญหาต่างๆ ในระหว่างการทำธุรกิจให้ประสบความสำเร็จได้ เพราะฉะนั้นการคิดเหมือนทำเหมือนนะคะ มันจะช่วยให้เราสำเร็จเหมือนนะคะ เรียนรู้อย่างเข้าใจ ทำความเข้าใจกับความรู้ธุรกิจ แล้วก็มองหาคนที่จะเป็นต้นแบบให้เราเป็นแนวทางในการเดิน จึงเป็นสิ่งสำคัญมาก ทางลัดของความสำเร็จมันไม่ได้ยากมาก แค่เราเข้าใจแล้วก็โฟกัสในสิ่งที่ใช่ มันก็ช่วยให้ธุรกิจของเราประสบความสำเร็จได้ค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ดีมีประโยชน์กดหัวใจกดคอมเมนต์และกดแชร์ให้หยุ่งด้วยนะคะ อย่าลืมนะ ขอบคุณตัวเองนะคะ